สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ ที่หลายคนน่าจะเคยเจอคืออาการท้องเสียนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เน้นยาแผนปัจจุบันนะคะ จะลองดูว่า เอ๊ะ ในครัวเราเนี่ยมีอะไรที่พอจะช่วยบรรเทาเบื้องต้นได้บ้าง อ้างอิงจากบทความยาดีจากครัวแก้ท้องเสียเบื้องต้นค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แบบปวดท้องกลางดึก ร้านยาปิด หาหมอก็ลำบาก อืม ครัวอาจจะเป็นที่พึ่งแรกเลยก็ได้ แต่ว่ามีข้อควรระวังสำคัญมากๆก่อนนะคะ คือถ้าอาการรุนแรงแบบมีไข้สูง อาเจียนไม่หยุดเลย หรือว่าถ่ายเหลวตลอดเวลา หรือมีเลือดปน อันนี้ต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยนะคะ วิธีที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยสำหรับอาการที่ไม่รุนแรงเท่านั้นค่ะ เอาล่ะ มาดูกันค่ะว่าในครัวเรามีอะไรพอจะช่วยได้บ้าง เริ่มจากสูตรเบสิกสุดๆ เลยนะคะ น้ำเกลือแร่แบบทำเองง่ายๆ ใช้แค่เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลอีก สอง ช้อนโต๊ะ ผสมในน้ำต้มสุกแก้วหนึ่งประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ค่อยๆ จิบค่ะ อันนี้องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็แนะนำนะคะสำหรับพื้นที่ที่อาจจะหา โอ อาร์ เอส สำเร็จรูปยากหน่อย
ใช่ครับครับ คือกลไกมันเอ่อเรียบง่ายแต่สำคัญมากเลยครับ ร่างกายเราเวลาท้องเสียเนี่ยมันเสียน้ำกับเกลือแร่ไปเยอะ การดื่มน้ำเกลือแร่ที่เราผสมเองนี่แหละครับ มันช่วยเติมกลับเข้าไปโดยตรงเลย ช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำได้ ซึ่งอันนี้เป็นอันตรายหลักของอาการท้องเสียเลยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นของที่หาง่ายมากๆ กล้วยน้ำว้าสุกค่ะ ในบทความเขาบอกว่ามีสารสำคัญคือเพกตินสูง
อ๋อเพกติน
ใช่ค่ะ เป็นใยอาหารแบบละลายน้ำที่ช่วยดูดซับน้ำในลำไส้ทำให้กากอาหารมันจับตัวเป็นก้อนมากขึ้น แล้วก็ลดความถี่ในการถ่ายได้ เหมือนมีงานวิจัยในวารสาร Gastrointestinology เขาก็สนับสนุนนะคะ ว่ากล้วยสุกเนี่ยช่วยลดอาการท้องเสียในเด็กได้จริง วิธีใช้ก็ง่ายๆเลย กินกล้วยน้ำว้าสุกสักลูกสองลูกเคี้ยวให้ละเอียดละเอียด
ครับ ตัวเพกตินเนี่ยมันทำงานเอ่อคล้ายๆฟองน้ำในลำไส้เราเลยครับ นอกจากดูดซับน้ำแล้วเนี่ยยังช่วยเคลือบลำไส้ลดการระคายเคืองได้ด้วย เป็นกลไกทางธรรมชาติที่แบบว่าอ่อนโยนดีครับ
น่าสนใจจังเลยค่ะ ที่แบบภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องกล้วยมันตรงกับวิทยาศาสตร์พอดีเลย ทีนี้จากกล้วยอีกอย่างที่เขาแนะนำว่าอ่อนโยนเหมือนกันคือน้ำข้าวต้มค่ะ
ใช่ครับ น้ำข้าวต้มอันนี้ก็ดีครับ ให้พลังงานย่อยง่าย มีแร่ธาตุอยู่บ้าง แล้วก็ช่วยชดเชยน้ำได้ดีเลย มีการศึกษาใน Journal of Pediatrics นะครับ เขาพบว่าประสิทธิภาพเนี่ยเอ่อใกล้เคียงกับ โอ อาร์ เอส เลยทีเดียวในการช่วยเด็กๆที่ท้องเสีย
โอ้โห ดีจัง
วิธีทำก็ง่ายๆครับ ต้มข้าวกับน้ำเยอะหน่อย กรองเอาแต่น้ำใสๆ มาจิบบ่อยๆ ครับ
ให้ประโยชน์คล้าย โอ อาร์ เอส แต่มาจากของในครัวเรานี่เองนะคะ แล้วนอกเหนือเรื่องชดเชยน้ำมีอะไรที่ช่วยเรื่องเอ่อการทำงานของลำไส้โดยตรงเลยไหมคะ
มีครับมี อย่างเช่นขิงสดครับผม ในบทความเขาบอกว่า มีสารชื่อ gingerol
Gingerol
ครับ ตัวนี้มันมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยปรับการบีบตัวของลำไส้ให้มันดีขึ้นด้วย แถมยังช่วยลดอาการคลื่นไส้ ที่แบบว่ามักจะมาคู่กันกับท้องเสียได้ด้วยครับ
โอ้โห เรียกว่าครอบคลุมหลายอาการเลยนะคะ ทั้งอักเสบ ทั้งคลื่นไส้ วิธีใช้ก็แค่หั่นขิงสดสัก สามถึงสี่ แว่นต้มกับน้ำจิบอุ่นๆ สินะคะ นอกจากขิงแล้วเนี่ยเหมือนจะมีเครื่องดื่มในบ้านอีกอย่างคือใบชาแก่ค่ะ
อ๋อใช่ครับ ใบชาแก่ที่เรามาชงดื่มกันนี่แหละครับ ในนั้นมันมีสารชื่อแทนนิน แทนนินมีฤทธิ์ฝาดสมาน คือมันจะช่วยให้ผนังลำไส้หดตัวลงหน่อย แล้วก็ลดการหลั่งน้ำในลำไส้ มีงานวิจัยจาก Phytotherapy Research เขาก็สนับสนุนเรื่องนี้นะครับว่าแทนนินช่วยลดการถ่ายเหลวได้
อืม
วิธีใช้ก็ชงชาแก่เข้มๆหน่อย ทิ้งไว้ให้อุ่นๆ แล้วค่อยจิบทีละน้อยครับ
แสดงว่ากลไกของแทนนินในชากับเพกตินในกล้วยเนี่ยคือคนละแบบกันเลย
ใช่ครับ คนละแบบ เพกตินจะเน้นดูดซับน้ำเหมือนฟองน้ำอย่างที่บอก ส่วนแทนนินเนี่ยจะออกแนวไปช่วยแบบว่าผนึกผนังลำไส้ ลดการรั่วซึมของของเหลว แต่ว่ามีข้อควรระวังนิดนึงคือเรื่องคาเฟอีนในชา อย่าดื่มเข้มไปหรือเยอะไป เพราะมันอาจจะไปกระตุ้นลำไส้ หรือบางคนอาจระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ต้องระวังเรื่องคาเฟอีนด้วย แล้วน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นล่ะคะ เห็นในบทความก็พูดถึงเหมือนกัน
ครับสำหรับน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นเนี่ยเอ่อน่าจะเป็นการช่วยทางอ้อมมากกว่านะครับ คือวิตามินซีในมะนาวเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันโดยรวมของร่างกายอยู่แล้ว ส่วนกรดซิตริกเขาก็ว่าอาจจะช่วยยับยั้งเชื้อโรคบางชนิดได้บ้าง แต่ฤทธิ์ตรงนี้อาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าวิธีอื่น ๆ ที่เราคุยกันมา แต่ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีในการช่วยเพิ่มน้ำเข้าร่างกาย แล้วก็ได้วิตามินซีไปด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอาการแสบท้องง่ายอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ เป็นตัวเสริมภูมิคุ้มกันนี่เอง โอเคค่ะ ทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งคือการปรับสมดุลในลำไส้โดยตรงเลย อย่างพวกโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวค่ะ
ครับ อันนี้เป็นการแก้ที่แบบว่าค่อนข้างตรงจุดเหมือนกัน คือการเติมโปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ชนิดดี
พวกแลคโตบาซิลัสอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ พวกแลคโตบาซิลัสเนี่ยแหละครับ เติมกลับเข้าไปในลำไส้ที่อาจจะกำลังเสียสมดุลไป มีงานวิจัยใน Cochrane Database เขาพบว่าช่วยลดระยะเวลาท้องเสียได้เฉลี่ยประมาณ หนึ่ง วันเลยนะครับ
ลดไปได้วันหนึ่งเลยเหรอคะ
ครับ แต่สิ่งสำคัญมาก ๆ เลย คือต้องเลือกชนิดที่เป็นรสธรรมชาติไม่หวานจัดนะครับ เพราะว่าน้ำตาลสูง ๆ เนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้อาการท้องเสียแย่ลงได้ครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ต้องเลือกรสธรรมชาติไม่หวานจัดนะคะ สรุปแล้วเนี่ยนอกเหนือจากของเดี่ยวๆที่เราคุยกันมา เราอาจจะผสมผสานกันได้นะคะ เช่นทำน้ำเกลือแร่เอง หรือว่ากินกล้วยบดผสมกับน้ำข้าวต้ม หรือดื่มน้ำขิงอุ่นๆ แต่ที่สำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน คือต้องดื่มน้ำสะอาดเยอะๆนะคะ เพื่อทดแทนน้ำที่เสียไป แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารมันๆ นมสด กาแฟไปก่อนช่วงนี้ แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่า ถ้าอาการไม่ดีขึ้นในสักสองวัน หรือมีอาการรุนแรงอย่างที่บอกตอนต้น ก็ต้องไปหาหมอนะคะ
ถูกต้องเลยครับ จะเห็นว่าของในครัวที่เราคุ้นๆกันนี่แหละ ถังเกลือ น้ำตาล ข้าว กล้วย ขิง ชา มะนาว หรือโยเกิร์ตเนี่ย ต่างก็มีกลไกในตัวมันเองที่ช่วยบรรเทาอาการท้องเสียเบื้องต้นได้ ตั้งแต่การชดเชยน้ำเกลือแร่ การดูดซับน้ำ ลดอักเสบ หรือไปจนถึงการปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้เลยครับ
ใช่ค่ะ ทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งใกล้ตัวมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่าเออภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่ในครัวเราเนี่ย ที่เขาใช้กันมา มันสะท้อนความเข้าใจในกลไกซับซ้อนของร่างกายเราได้ยังไงบ้าง แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่ทุกวันนี้ยังคงเรียนรู้อะไรจากสิ่งธรรมดาธรรมดาใกล้ๆตัวเราแบบนี้ได้อีกบ้าง
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ